มาดูความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแวดวงธนาคารในบ้านเรากันบ้างนะคะ
ค่ะ
จากทางธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ โดยไทยพาณิชย์นะคะได้ปรับโครงสร้างสถาปัตยกรรมด้านไอทีแบบใหม่ค่ะ ผนึกกับทางซันไลน์นะคะ ยกระดับประสบการณ์ลูกค้า ขับเคลื่อนองค์กรสู่ผู้นำดิจิทัลแบงก์เต็มรูปแบบค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเงินค่ะ และพฤติกรรมของผู้บริโภค สะท้อนจากปริมาณการทำธุรกรรม ผ่านช่องทางดิจิทัลที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ จึงเดินหน้ายกระดับประสบการณ์ดิจิทัลแบงก์ตอกย้ำกลยุทธ์ Digital Bank with Human Touch จับมือกับ ซันไลน์ผู้นำด้านการให้บริการเทคโนโลยีสำหรับธนาคารระดับโลก พัฒนาระบบ ไอ ที หลักธนาคาร หรือว่า Core Banking ที่ทำหน้าที่ประมวลผลทุกธุรกรรมทางการเงินทั้งหมด เสมือนหัวใจของธนาคารค่ะ อาทิเงินฝากและสินเชื่อ ให้มีโครงสร้างสถาปัตยกรรมด้านไอทีแบบใหม่ หรือว่า ไอ ที Architecture นะคะ ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ มีความเสถียรปลอดภัย รองรับจำนวนธุรกรรมที่เพิ่มขึ้น และรองรับการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พร้อมทั้งสามารถนำเสนอโซลูชันทางการเงิน และบริการรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงใจ เข้าถึงคุณ ตอบสนองความต้องการทั้งลูกค้าบุคคล และลูกค้าองค์กรได้อย่างตรงใจและรวดเร็ว เพื่อสร้างประสบการณ์แบบไร้รอยต่อ หรือว่า Seamless Experience เพื่อมอบประสบการณ์การให้บริการที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าค่ะ คาดว่าจะใช้เวลาในการพัฒนาระบบ Core Banking รูปแบบใหม่ สี่ ปีนะคะ เพื่อมุ่งสู่ผู้นำดิจิทัลแบงก์อย่างเต็มรูปแบบค่ะ
เดินหน้าพัฒนาด้านดิจิทัลนะคะ เพื่อที่จะยกระดับการทำธุรกรรมบนโลกการเงินดิจิทัล สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าและค่ะ